กาญจนบุรี ฝนตกติดต่อหลายวัน ทำให้ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนวชิราลงกรณเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังจากปริมาณฝนพื้นที่เหนือเขื่อนเพิ่มขึ้น ส่งผลดีต่อการแก้ไขปัญหาภัยแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนวชิราลงกรณ มีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากในช่วงกลางเดือนมิถุนายนจนถึงวันนี้ เนื่องจากในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิ และอำเภอสังขละบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่เหนือเขื่อน มีปริมาณฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอำเภอสังขละบุรี ที่ได้รับอิทธิพลพายุจากทะเลอันดามัน ส่งผลให้มีฝนตกแทบทุกวัน ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำทั้งสาม ได้แก่ แม่น้ำซองกาเลีย บีคี และลันตี มีระดับน้ำในแม่น้ำเพิ่มขึ้น ส่งผลทำให้มีปริมาณที่ไหลลงอ่างเก็บน้ำเขื่อนวชิราลงกรณ เพิ่มอย่างต่อเนื่อง จากข้อมูลของเขื่อนวชิราลงกรณวันนี้ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่าสถานการณ์น้ำในเขื่อนวชิราลงกรณ มีปริมาณน้ำที่กักเก็บเพียง ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ หกสิบจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ โดยมีปริมาณน้ำที่ใช้งานได้ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ สี่สิบจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ โดยมีปริมาณน้ำไหลเข้า ห้าสิบเอ็ดจุดเก้าห้า ล้านลูกบาศก์เมตร มีปริมาณน้ำที่ระบายออก แปด ล้านลูกบาศก์เมตร โดยมีปริมาณน้ำไหลเข้าในรอบสัปดาห์ ห้า สิงหาคม ถึง สิบเอ็ด สิงหาคม อยู่ที่ หกร้อยสิบห้าจุดแปดสาม ล้านลูกบาศก์เมตร สามารถรับน้ำได้อีก สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ด้านนายชวลิต กันคำ ผู้อำนวยการเขื่อนวชิราลงกรณเปิดเผยว่า จากอิทธิพลของพายุในทะเลอันดามัน ที่ยังพัดพาความชื้นเข้ามาในพื้นที่ด้านตะวันตกของประเทศไทยในวันนี้ ส่งผลให้มีฝนตกลงมาในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอสังขละบุรี และบางส่วนของอำเภอทองผาภูมิ ซึ่งเป็นพื้นที่ต้นน้ำที่มีป่าอุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งน้ำที่ไหลมาเติมปริมาณน้ำในเขื่อนวชิราลงกรณ์ให้มีระดับน้ำเพิ่มขึ้น ซึ่งต่อจากนี้หากยังมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงเดือนตุลาคม คาดว่าปริมาณน้ำในเขื่อนน่าจะอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุเขื่อน จะส่งผลดีต่อการแก้ปัญหาภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ก็ยังจำเป็นต้องขอความร่วมมือประชาชนให้ใช้น้ำอย่างประหยัดต่อไป ทั้งภาคครัวเรือน การเกษตร และอุตสาหกรรม ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาลิน รายงาน